สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สยาม crypto ครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเหรียญ Dogecoin นะครับ ว่าทำไมราคาถึงได้ลดลงมาถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตื่นเช้ามานี้ทุกคนคงตกใจกันน่าดูเลยนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่เหรียญ Dogecoin ลดลงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าเหรียญ Bitcoin นะครับ ราคาลงนั่นเอง เพราะว่าเหรียญ Bitcoin เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญหลักนะครับ หรือว่าเป็นเหรียญ พื้นฐานหลักเลย เพราะฉะนั้นเมื่อราคา Bitcoin ลงเนี่ย เหรียญตัวอื่นเนี่ยที่เป็น altcoin ทั้งหมด จะลงตามมาด้วยนะครับ แต่มันมีเหตุผลนะครับที่ว่าราคา Bitcoin ตกลงอย่างรวดเร็วเนี่ยเกิดจากการที่อีลอน มัสก์นะครับ ได้ทำการประกาศว่าจะไม่รับเหรียญ Bitcoin ในการทำธุรกรรมหรือซื้อ เทสลา แล้วนะครับ เทสลา ก็คือเป็นยี่ห้อรถยี่ห้อหนึ่งนะครับ เพราะเขาให้เหตุผลว่า Bitcoin เป็นเหรียญที่ ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับ ต้องใช้พลังงานในการ ขุด ค่อนข้างสูงนะครับ เขาก็เลยมาทวิตว่าจะไม่รับเหรียญ Bitcoin ใช้เป็นธุรกรรมในการซื้อขายรถนะครับ แต่ประเด็นที่ว่ามันเกี่ยวโยงยังไงกับเหรียญ Dogecoin ครับ คือเป็นปกติอยู่แล้วว่า Bitcoin ลงเนี่ยเป็นเหรียญแม่เหรียญหลักเหรียญ altcoin หรือเหรียญลูกทั้งหมดจะลงตามนะครับ แต่ช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วครับว่าทำไมเราถึงมาโฟกัสที่เหรียญ Dogecoin ถ้าเพื่อนๆตามข่าวจะเห็นว่าก่อนวันที่ เหรียญ Bitcoin จะลงนะครับ อีลอน มัสก์เนี่ยได้ทำการทวิตเพื่อโหวตนะครับว่า ต้องการให้เหรียญ Dogecoin เนี่ย สามารถใช้ในการทำธุรกรรมชำระซื้อเทสลาได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งผลโหวตออกมาค่อนข้าง น่าสนใจทีเดียวนะครับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโหวตให้ใช้ Dogecoin ซื้อรถเทสลาได้นะครับ ส่วน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โหวตว่าใช้ไม่ได้นะครับ เหตุการณ์นี้บอกอะไรเรานะครับ คือบอกเป็นนายว่าทางอีลอน มัสก์เนี่ยอาจจะเปลี่ยนจากการใช้ Bitcoin มาเป็นรับ Dogecoin แทนก็ได้ เพราะว่า Dogecoin เองเนี่ยโดยพื้นของเขานะครับ เป็นเหรียญที่ใช้พลังงานค่อนข้างต่ำมาก ถ้าเทียบกับ Bitcoin เนี่ยต่ำกว่าเป็น สิบ เท่าเลยนะครับ แล้วก็การโอนถ่ายธุรกรรม ก็ค่อนข้างถูกและก็เร็วครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นรูปที่ผมดึงมาจากในเพจนะครับ เห็นไหมครับ ราคาตอนนี้ Bitcoin Ethereum Ripple Dogecoin ทุกตัวลดลงหมด เพราะว่าเหรียญหลักเหรียญแม่ก็คือเหรียญ btc เนี่ยมันลงนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นช่วงในการปรับฐานของเหรียญทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ใครที่ถือไว้ก็ ให้ถือเอาไว้ก่อนนะครับ หรือว่าถ้าใครยังไม่ได้ทำการเข้าซื้อเนี่ยผมแนะนำให้เข้าซื้อ ตอนนี้ได้เลยนะครับ เพราะดูจากการวิเคราะห์กราฟเนี่ยแล้วเนี่ยเหรียญกำลังจะเด้งกลับหรือว่าทะยานกลับไปณจุดเดิมนะครับ แต่เหรียญที่น่าจับตามองก็คือเหรียญ Doge Coin นี่เอง เป็นไปได้สูงมากเลยว่าจะมีการนำเหรียญ Doge Coin เนี่ย มาเป็นเหรียญหลักของทางอีลอน มัสก์เองนะครับ ที่ใช้ ซื้อขายเทสลานะครับ ซึ่งมีผลอย่างไรบ้างก็ จะสังเกตเห็นนะครับ ถ้าเพื่อนๆตามข่าว ไม่ว่าอีลอน มัสก์เนี่ยจะทวิตข่าวเกี่ยวกับเหรียญไหนก็ตาม หรือว่าทวิตข่าวเกี่ยวกับ crypto เคอเรนซีเนี่ยอีลอน มัสก์จะค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางเหรียญ Doge Coin นะครับ เหมือนว่าเขาเองเนี่ยจะชูโรงว่าให้ Doge Coin เกิดขึ้นมา เพราะว่าอย่าง wave แรกนะครับที่ ที่เหรียญ Doge Coin ราคาอยู่แค่หลัก หลักไม่กี่บาทนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึง สิบสาม บาท ผมจำได้ว่าก่อนที่ อีลอน มัสก์จะเข้ามาเล่นเหรียญเนี่ยเหรียญ Doge Coin เองเนี่ยอยู่ราคาไม่ถึง ห้า บาทนะครับ ซึ่ง ใช้เวลาเวลาเพียงไม่กี่เดือนนะครับ เหรียญ Doge Coin พุ่งมาถึง สิบสาม บาท ราคา สิบสาม บาทเนี่ยเป็นราคาที่ลดลงมาแล้วถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าเหมาะไหมที่จะทำการเข้าซื้อหรือช้อนซื้อในช่วงนี้ ก็ถ้าเป็นตัวผมส่วนตัวแล้วเนี่ย คิดว่าเป็นช่วงระยะเวลาหรือราคาที่ค่อนข้างน่าเข้าซื้อมากนะครับ ผมมองไว้ว่าน่าจะอยู่ที่ สิบสามถึงสิบ บาทเนี่ย ราคาช่วงนี้สามารถช้อนเก็บได้แล้วนะครับ Doge Coin เพราะว่าเราเช็คข่าวจากที่ที่ บุคคลทั่วไปหรือว่า กระแสทั่วโลกเนี่ยให้ความสนใจเนี่ย Doge Coin ค่อนข้างสูงมากๆเลย เพราะว่าอีลอน มัสก์เองก็ทวิตแปลกๆก่อนวันที่จะบิตคอยน์จะลดราคาลงนะครับ ก่อนที่เขาจะประกาศเลิกใช้เทสลาในการซื้อขายนะครับ โดยเขาได้ทำการ ทวิตถามนะครับ ว่าจะใช้ Doge Coin ดีไหม อันนี้เหมือนเป็น สัญญาณหนึ่งสัญญาณนะครับ ที่ว่า เป็นไปได้สูงมากที่อีลอน มัสก์จะใช้เหรียญ Doge Coin เป็นเหรียญหลักในการซื้อขายเทสลาได้นะครับ ก็วันนี้ก็สรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ ในแนวทางของผมนะครับ ก็สรุปกันนะครับ ก็จากการวิเคราะห์ผมเนี่ยจะสรุปว่า เหรียญ altcoin ที่ตกลงมาทั้งหมดเนี่ย เกิดจากที่ว่า btc ปรับฐานลงมานะครับ ลดลงถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้เหรียญ altcoin หรือเหรียญลูกต่างๆ ลดลงมา ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ แต่ว่า Doge Coin เองเนี่ยเป็นเหรียญที่น่าสนใจเพราะว่าอีลอน มัสก์เองเนี่ย ได้ทวิตก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ ที่จะยกเลิกการใช้บิตคอยน์ ทวิตว่า ต้องการให้เหรียญ Doge Coin เนี่ยใช้ซื้อขายธุรกรรมของเทสลาได้หรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเหตุการณ์แค่วันเดียวเองเหรียญ btc ตกค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ ผมวิเคราะห์ว่าน่าจะประมาณภายใน สองสาม วันนี้เหรียญ บิตคอยน์จะพุ่งขึ้นไปนะครับ มันจะทำการย่อมาจากตามกราฟเนี่ยจะย่อมาต่ำสุดประมาณ สิบถึงสิบสาม บาทนะครับ ไทยนะฮะ หลังจากนั้นจะดีดกลับไป ซึ่งไปที่ราคาเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในทำในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ